เอาไปเลยชิริว อาซัสบัดดาวตกจ้า
เฮีย นี่ทุ่มเทพลังทั้งหมดเพื่อเอาชนะแก ฉันมองทางหมัดดาวตกของแกออกหมดแล้ว รับหมัดมังกรพังงาดไปซะโดยดีเถอะ
เสียจังหมัดมังกรพังงาดเหรอ
เออเออ อะไรกัน โดนหมัดที่มองไม่ออกเข้าหนึ่งหมัดอย่างนั้นเหรอ
เอาแล้วนะหมัดดาวตก
คราวนี้ไม่พลาดแน่โอ้โอ้คราวนี้สองหมัดเชียวเอาละนะเซย่า หมัดมังกรพังงาดโรซัน
เห็นแล้ว
อย่า
เฮ้ยยา
เนี่ยเออ เออ
ล้มแล้วอะพี่
อย่าหายไปนะเจ้ามังกรเอ้ย ย่า
เยี่ยมมากเซย่าคุง ได้ยินชัดเจนเลยล่ะเสียงหัวใจของชิริวน่ะ